ฮะ อ๋อลูกน้องไป สะเซิงเศร้า
วันนี้ ยูทูบ ไลฟ์ไลฟ์ไม่ได้ครับ ต้องเข้าไปจัดการระบบใหม่ เข้าไประบบใหม่ ว่า เนื่องจากว่ามันไม่อนุญาต การไลฟ์ เพราะว่าผมไม่ได้ ไปบิณฑบาตก็ไม่สามารถดูได้แต่เป็นเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว
โอเคนะครับ ขณะนี้ก็รอองค์หลวงตานะครับ แป๊บหนึ่งนะครับผม ก็เราก็จะได้ฟังเทศน์องค์หลวงตาสินทรัพย์นะครับ ก่อนที่ท่านจะฉันข้าวนะครับผม นี่ก็เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้น้องแอดมินด้วยนะครับผม โอเคนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่อยากจะสนับสนุนนะครับเพจสมถุ๋ยนะครับ ก็มีสมัครสมาชิกนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่มีสิทธิพิเศษอะไรเนาะ <laughs> โอเค วันนี้สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ฝากกดแชร์เพจด้วยนะครับผม วันนี้ก็โมทนาบุญกับพี่ๆทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมทำบุญใส่บาตรตอนเช้านะครับผม แล้วก็ที่ที่เข้ามาร่วมโมทนาบุญร่วมกันนะครับผม โอเคนะครับ ก็สวัสดีพี่ๆทาง YouTube ทุกท่านนะครับผม ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเค ขณะนี้องค์หลวงตาท่านก็กำลังมานะครับ เช้านี้เราก็จะมีถ่ายทอดนะครับ เทศนาองค์หลวงตาสินทรัพย์นะครับ ก่อนที่ท่านจะฉันข้าวนะครับผม ที่แพนอยู่ก็สามเณรเรด้านะครับ ก็คอยอุปถากนะครับ องค์หลวงตาสินทรัพย์นะครับ สวัสดีครับพี่ทิทิพรตานะครับผม แล้วก็สวัสดีพี่พัชราภานะครับ ท่าน้ำเนาะโอเคนะครับ ขณะนี้องค์หลวงตาสินทรัพย์ท่านก็ได้เดินทางมา <laughs> ก็ได้เดินทางมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะรอองค์หลวงตาท่านได้เทศนาต่อนะครับผม โอเคนะครับ
หรือความเสื่อมไปของสีมา อันนี้คือข้อแรก ถ้าจำไม่ผิดท่านบอกไว้สามข้อนะครับ แล้วก็มีสัจธรรมสัจธรรมปฏิรูป ส่วนอีกข้อหนึ่งผมจำไม่ได้
โล โลหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด ขอโอกาส ครูบาอาจารย์คณะแม่ชีและก็ เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลาย วันนี้วันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ <coughs> วันนี้สายหน่อยเนาะ เพราะว่า พระเจ้าพระสงฆ์เราเนาะ ได้ไป รับบิณฑบาตที่ บ้านคำหนองหอตำบลคำเขื่อนแก้วอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีหนึ่งร้อยรูปเนาะ ซึ่งรับนิมนต์ไปบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้ง นะ บางคำหนองหอเนี่ยมีศรัทธามากเนาะ เออ อ่าไปบิณฑบาตเนี่ยเป็นกิโลกิโลเลยกิโลกว่าๆเลย ไปทีไรเลยโอ้ญาโยมเนาะ <coughs> เห็นพระเจ้าพระสงฆ์หมู่ใหญ่ก็เกิดศรัทธาเห็นไหม แค่เห็นสัญสัญลักษณ์เนาะของพระเจ้าพระสงฆ์นะ อ่า เดินบิณฑบาตเป็นแถวเนาะนี่เกิดศรัทธา ผู้ที่ยังไม่ศรัทธาก็เกิดศรัทธา ผู้มีศรัทธาก็เกิดศรัทธายิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะ นี่เขาเรียกว่า นะ ยังศรัทธาให้เกิดขึ้นได้ นะด้วยความงามของพระกาสาวพัสของกุลบุตรกุลธิดาที่จะเข้ามาปฏิบัติปฏิบัติ เป็นผู้ทรงศีลเป็นผู้ปฏิบัติธรรมเนาะเป็นผู้ไม่ประมาทเนาะผู้มีสติเป็นผู้ไม่มีประมาทเนาะ เพราะฉะนั้นนะ อ่า ศาสนาพุทธของเราเนาะเป็นศาสนาแห่งปัญญาเป็นศาสนาแห่งเมตตาเนาะ พุทธศาสนานี้เป็นศาสนาที่ให้โอกาสเนาะ ทุกผู้ทุกคนไม่เลือกชั้นวรรณะ ไม่เลือกใครทั้งนั้นแหละ ถ้าผู้ใดนำเอาศีลนะ นำเอาศีลเข้ามาไว้ในใจตนมาประพฤตินะ แล้วก็นำเอาพระธรรมคำสอนมาลงมือปฏิบัตินะ นี่อย่างเป็นผู้ นำตัวเองอะเห็นโทษเห็นภัยใน การเกิดการตายเห็นโทษเห็นภัยในความ ไม่ดีไม่งามนะ เพื่อจะนำตนออกจากทุกข์จากเหตุของทุกข์นั่นแหละเรียกว่า กุลบุตรกุลธิดาผู้ประพฤติผู้ใฝ่ธรรมเนาะ เพราะฉะนั้นนะ หลายคนที่มาปฏิบัตินะเวียนเวียนอยู่นะ ธรรมะจริงๆเนี่ย ไม่ได้ยากอะไรหรอกธรรมะคือธรรมชาติ ผู้เข้าถึงธรรมะเข้าถึงธรรมชาติ ผู้รู้แจ้งโลกนะ รู้แจ้งโลกรู้แจ้งแห่งสมมุติทั้งปวง รู้แจ้งแห่งทุกข์นะ เนี่ยเรียกว่า ผู้เข้าถึงอรหัตผลนะ เพราะฉะนั้น นะ ความลังเลสงสัยความคิดต่างๆนานานะล้วนเป็นสาเหตุแห่งการลากจูงเขาไปสู่วัฏสงสารไม่มีที่สิ้นสุดไม่แน่ไม่นอนเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนาะผู้อยากออกจากวัฏสงสารนะออกจากการเวียนวนเวียนว่ายนะ เออจงพึงฝึกสติเจริญสตินำเอาพระธรรมคำสอนนั้นกลับมาฝึกตนสอนใจตนอบรมตนเนาะให้อยู่ในความไม่ประมาทนะ อ่าพูดง่ายๆให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเห็นไหม เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราตั้งอกตั้งใจนะ อ่ามีสติมีปัญญาดึงเอาศีลเอาธรรมเอาความเมตตาธรรมเอาพรหมวิหารสี่เอาอภัยทานทานทุกอย่างเนาะเอ่อความสละนะออกซึ่งความยึดมั่นถือมั่นนะทานศีลภาวนาทำให้ครบเนาะ นั่นแหละเรียกว่าผู้ไม่ประมาทเนาะ เพราะฉะนั้นนะ อย่าเป็นได้ใช้คำว่ามือถือสากปากถือศีลนะ หมายถึงมีศีลแต่ปากพูดอย่างนั้นมีแต่พูดจะดีเนาะเออหมายถึงเอา หลงตัวเองว่าดีว่าเลิศอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยจะไม่ได้แก้ไขตนถ้าเห็นตัวเองเป็นคนไม่ดีแก้ไขตัวเองได้นะจำไว้นั่นแหละผู้ไม่ประมาท เมื่อเห็นความไม่ดีของตนก็จะแก้ไขตนเนาะ ถ้าผู้หลงตนก็จะหลงว่าตัวเองดีก็จะไม่ได้แก้ไขตนเห็นความ ในทำนองว่า ความผิดของอื่นเท่าคนอื่นเท่าภูเขาของเราเท่าปลายเข็มนะนี่เรียกว่าผู้หลงตนเนาะ เพราะฉะนั้น ให้มีสติเตือนตัวเองอยู่ตลอดตนเตือนตนให้พ้นภัยเนาะ ตนเตือนตนไม่ได้ใครจะเตือนเนาะ ตนเตือน ตนเตือนตนตนได้ใครจะเหมือนเนาะนี่เห็นไหมคำโบราณบอกว่าการมีสติเฝ้าดูตนอยู่เตือนตนอยู่แก้ไขตนอยู่เรียกว่าผู้ปฏิบัติธรรมเนาะ เออนะ เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราตั้งอกตั้งใจนำเอาธรรมะไม่ต้องไปหรอกธรรมะอันเป็นส่วนโลกเนาะ เราตั้งใจทำไปเลยเนาะอย่าไปสงสัยในพระธรรมคำสอนนะอ่าอ่าลองดูสักชาติสองชาติสิไม่ได้ชาตินี้ชาติหน้าก็จะซ้ำอยู่อย่างเงี้ยสู้กับตัวเราเองนี่แหละไม่ต้องไปสู้กับใครเนาะอ่าเพราะฉะนั้นนะ อ่าใครจะดีใครจะเด่นช่างเขาเนาะใครจะดีใครจะชั่วช่างเขาดูว่าตัวเราเป็นยังไงรู้สึกตัวรู้ตัวเองเป็นพอนะอ่าก็ขอให้พวกเราจงจงมีสติมีปัญญาเจริญสติให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะ หลวงตาก็พูดมาตั้งแต่เช้าแล้วเนาะเออ พูดไปพูดมากูก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาพูดแล้วล่ะเนาะ อ่าอ่าอ่าขอให้พวกเราต้องตั้งอกตั้งใจเนาะ อ่าทำแต่คุณงามความดีเท่านั้นแหละเนาะอ่าพรุ่งนี้ก็จะพูดตอนเย็นก็พูดอยู่อย่างเงี้ยนะ พูดมาเนี่ยกว่ากูจะตายกูคงพูดไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะไม่รู้พูดอะไรไปมั่งเนาะ เออพูดแต่เรื่องเก่าๆเดิมๆซ้ำๆซากๆนี่แหละเรียกว่าธรรมะไม่ได้มีเรื่องใหม่หรอกเนาะ อ้าว ตั้งใจรับพรนะ ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตรินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังขิปปเมวะชมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปาจันโดปรโสยธามณีโชติระโสยธาอภิวาทนาสีริสะนิจังวุธาปจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลังสาธุ อ๋อเบิ่งไปเบิ่งมากอะคนบ่หลายเลยเนาะ บ่เต็มศาลา เนาะ